เราคือตัวน้อย Super Kid เราคือตัวน้อย Super Kid เราคือบัณฑิต ตัวนิดจิตจำใส ถึงจะตัวนิดแต่พลังยิ่งใหญ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนเลยนะคะ
ดีค่ะพี่ใบตอง สวัสดีค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ พี่ใบตองขอ โอเคอย่างนี้หน่อยสิใครพร้อมแล้ว
ครับเอาโบกมือให้เพื่อนๆก่อนนะโบกมือให้เพื่อนๆก่อนนะครับอ่าน้องดารินนะ
อยู่นี่ค่ะ
ว่าเล่นนะ
นมัสการค่ะ
ครับใครพร้อมจะนั่งสมาธิกับพระอาจารย์บ้างอ่า
หนูค่ะ
ปรับท่านั่งตัวเองให้สบายที่สุดขอให้เป็นท่าที่สบายที่สุดแหละและนั่งได้นานที่สุดอะนะตีลังกาไม่น่าจะสบายเนาะนะเพราะฉะนั้นสะพานโค้งก็ไม่น่าจะสบายเอาท่านั่งที่สบายที่สุด หลับตาเบาๆสบายๆนิ่งๆแล้วนะไม่ยุกยิกแล้วนะอาจารย์ขอดูเด็กดีที่อยู่ในสายตาพระอาจารย์ในตรงหน้าเนี่ยทุกๆคนเนี่ยขอดูหน่อยว่าใครนิ่งได้บ้างใครนิ่งได้เนี่ยถือว่าเป็นเด็กเก่งนะเพราะว่าถึงจังหวะที่เราเล่นเราก็เล่นนะถึงเวลานั่งสมาธิเราก็นั่งนะตอนนี้เนี่ยประมาณถ้าเต็มสิบเนี่ยประมาณหลวงพี่ให้เก้าเลยตอนนี้คือนั่งกันนิ่งมาก
อนุโมทนาบุญค่ะ
ได้เดี๋ยวนี้เรามาก่อนเราเรียนเรามาเล่นกิจกรรมอารมณ์สบายกิจกรรมเอาอารมณ์สบายกันดีกว่าตัวแรกที่พระอาจารย์จะว่านะครับนะใครรู้แล้วตอบได้เลยนะใครรู้แล้วตอบได้เลยนะ
ไก่ ไก่ค่ะ
อ่า
ไก่ค่ะ
นะ
หมูค่ะ
คำว่าอารมณ์สบายเนี่ยเป็นยังไง
มีความสุข มีความสุข
นิ่ง ๆค่ะ
นิ่งๆและสบายค่ะสุข
มีความ
คนนี้สบายไหม
สบายสบายค่ะ
สบายค่ะ
เวลาเด็กๆเด็กๆป่วยหนักๆเนี่ยสบายไหม
ไม่สบาย
สบายแสดงว่าร่างกายมีผลต่ออารมณ์ไหม
มีค่ะ
มีผลเนาะใจใสใจสบาย
ใจใสใจสบาย
อะไรก็สำเร็จ
ทำอะไรก็สำเร็จ
ถ้าใจอยู่ฐานที่เจ็ด
ฐานที่เจ็ด
ทำอะไรก็สำเร็จ
ทำอะไรก็สำเร็จ
อย่างสบายสบาย
น้องอาทิตย์นั่งเป็นไงบ้างครับ
เห็นใหญ่มากเลยครับ
เห็นอะไรใหญ่นะครับ
น้องแก้วเห็นความสว่างค่ะ
อ๋อ
รู้สึกสบายค่ะแล้วก็เห็นดวงแก้วค่ะดวงแก้วอยู่ในท้องค่ะ
นะคะ วันนี้เอาท่าที่ตัวเองชอบสองหนึ่ง
อยากเป็นซุปเปอร์คีดอย่ามัวมัวแต่คิดมัวแต่คิด